สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ เพียงแค่ผสมสิ่งเหล่านี้ให้เข้ากัน พอกหน้า พอกตัว ขาวใส เกลี้ยงเกลา ลดจุดด่างดำลงได้ในข้ามคืน เชื่อว่าชีวิตประจำวันของแต่ละคน ส่วนใหญ่มักจะพบกับแสงแดดอยู่เสมอ ไม่ว่าจะออกไปทำกิจวัตรประจำวันนอกบ้าน หรือแม้ว่านั่งอยู่ที่บ้านก็ตาม ก็จะต้องเจอกับ ยู วี ที่มาทำให้ผิวของเราดูหมองคล้ำ แม้แต่หน้าคอมก็ยังทำให้ผิวของเราดูหมองได้ค่ะ ดังนั้นเราควรที่จะแบ่งเวลามาใส่ใจดูแลผิวพรรณของเราสักหน่อย เพื่อที่จะได้ผิวสวยงามกลับมาดังเดิม และวิธีการที่เรากำลังจะบอกต่อไปนี้ ยังช่วยจัดการฝ้ากระจุดด่างดำได้อีกด้วยค่ะ ส่วนผสมที่สำคัญก็จะประกอบไปด้วย มะขามเปียก น้ำผึ้ง นมสดแบบไม่มีน้ำตาล ขั้นตอนและวิธีการทำ อย่างแรกให้เรานำมะขามเปียกสักสามฝัก เอาใยออกให้หมด แล้วก็นำไปผสมกับน้ำอุ่นสักเล็กน้อย ขยี้ให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็กรองด้วยผ้าขาวบาง ให้ได้ครีมมะขามแบบข้นๆ น้ำไม่ต้องเยอะ จากนั้นให้เราทำการเติมนมสด และเติมน้ำผึ้งลงไปในครีมมะขามที่เราทำไว้ ในปริมาณที่พอเหมาะตามความต้องการ ไม่ข้นและไม่เหลวจนเกินไป เมื่อได้ที่แล้วก็ให้เราล้างหน้าให้สะอาด ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น แล้วก็เช็ดหน้าให้แห้ง แล้วก็นำครีมมะขามเปียกมาทาให้ทั่วใบหน้าและลำตัว แล้วก็ค่อยๆใช้มือขัดวนๆไปเรื่อยๆ วนเป็นวงกลม แล้วพอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีกำลังดี หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็น การล้างน้ำเย็นจะช่วยปิดรูขุมขน เพื่อให้วิตามินคงอยู่ เมื่อเราทำตามวิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทาครีมบำรุงผิวได้ตามปกติเลยค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าสูตรนี้จะช่วยทำให้ใบหน้าของเราดูกระจ่างใสหมดจดได้แต่ครั้งแรกที่เราใช้ ส่วนผสมก็ปลอดภัยมาจากธรรมชาติทั้งนั้น ใบหน้าของเราก็จะดูเนียนนุ่ม ทำแบบนี้อาทิตย์ละประมาณ สามถึงสี่ ครั้งกำลังพอดี ผิวหน้าเราจะกระจ่างใสขึ้น รอยคล้ำจุดด่างดำจะค่อยๆหายไป จริงๆแล้วทำเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์ก็เห็นผลแล้วค่ะ แต่แนะนำว่าให้ทำสักสามอาทิตย์ติดๆกัน จะช่วยฟื้นฟูให้ผิวเราดียิ่งขึ้น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ